นาวบ่รู้ว่าทางหน้าสิเป็นแนวใด ขอแค่ได้ย่างออกไป ได้พ้อเรื่องราวระหว่างทาง ให้ฮอดเป้าหมายตามที่ใจต้องการ เป้าหมายที่บ่แม่นเป้าหมายเดียวกันกับหลายหลายคนคิด แต่เป็นเป้าหมายของเราเอง หม้องที่อยู่แล้วสำบายใจ ละเราก็แบกกระเป๋าย่างไปนำหา รถเร็วขบวน 109 ขึ้นอยู่ดอนเมือง ปลายทางจอดเชียงใหม่ นาวได้เลือกเดินทางไปภาคเหนือของประเทศไทย จังหวัดที่มีหม้องเที่ยวนำป่านำเขาหลายเป็นอันดับต้นต้นของประเทศ ญ้อนว่าเจ้าของมักป่ามักเขาก็เลยเลือกที่สิไปหม้องหั้น ยามร้อนแนวนี้นาวคิดว่าถ้าได้ไปคือสิได้บรรยากาศที่เย็นมีแรง 14 ชั่วโมงกับการนั่งรถไฟข้ามคืน นาวเลือกเป็นรถไฟนอนชั้นสอง เตียงเทิง พอได้เก็บแรงให้เจ้าของไว้ลุยต่อตอนฮอดเชียงใหม่
แหนมหมูแหนมปลากายค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ
การมาเทื่อนี้นาวได้วางแผนไว้น้อยแรง คิดแต่สิมา วางเป้าหมายเป็นสถานที่ใหญ่ใหญ่ไว้ แต่บ่ได้คิดเผื่อหลายหลายอย่าง เฮ็ดให้เจ้าของลุ้นแล้วก็คิดย้านไปนำกัน ฮอดเวลาฟ้ามืดลง เจ้าหน้าที่ก็มาปูที่นอนให้ บ่แม่นเรื่องสำบายเลยกับการนอนอยู่เทิงรถ เทิงการไปผู้เดียวนั้นก็เฮ็ดให้นาวต้องระวังหลายหลายอย่าง แต่ก็พยายามบ่คิดหยังหลาย ถ้าเรายังคิดหลายปานนั้น ที่เรามาเลาะก็สิเบิดม่วนไปก่อน ก่อนสิมานาวก็เบิ่งหม้องเช่ารถมอเตอร์ไซค์ใกล้ใกล้ไว้ พอฮอดหม้องก็เลยย่างเข้าไปถามร้านเบิ่ง
เช่าพรุ่งนี้จะมาถึงประมาณเที่ยงอย่างเงี้ย
2 วันครับ
ที่เป็น2 วันใช่ไหม ว่า ตกเท่าไหร่คะ
ก็จะมีวันละ200 300 250
อ๋อเอาตัว200ค่ะ
นี่ก็เป็นแผนที่วางไว้ นาวเลือกเช่ามอเตอร์ไซค์ในการเลาะเทื่อนี้ ญ้อนว่ามีความสะดวกแล้วก็มันน่าสิรักษาเวลาที่นาวมีจำกัดไว้ได้ดี เส้นทางใน GPS นำตัวเราแล่นไปหม้องที่บ่เคยพ้อ แบบบ่ได้คิดเลยว่าทางหน้าสิมีอิหยังอยู่ กับปลายทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ กว่าสิฮอดหม้องระยะทางก็ไกลเติบ เฮ็ดให้นาวต้องหาหม้องจอดพักกินข้าวเติมแรงนำข้างทางก่อน บรรยากาศกินข้าวระหว่างทางอยู่หม้องอำเภอดอยหล่อ หม้องที่เราบ่รู้จักมาก่อนทั้งเส้นทางแล้วก็ผู้คน ถึงว่าเราสิอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่เว้าบ่มีคนปรึกษา แต่การเดินทางผู้เดียวก็บ่ได้เฮ็ดให้เราเหงาเลย ญ้อนว่าสมองเราต้องคิดอยู่ตลอดว่าสิไปจั่งใด สิรับมือกับสิ่งที่พ้อแนวใด พอมีแรงแล้ว นาวก็ขับต่อไปตามเป้าหมายที่วางไว้แบบช้าช้า บ่ได้ฟ้าวแรงเก็บบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยเรื่อย ขับขึ้นเขาไปไกลเติบฝนก็เริ่มรินลงมาจนเฮ็ดให้นาวต้องหาหม้องจอดข้างทางก่อน ญ้อนว่าอากาศแฮ่งสูงแฮ่งหนาวไปหน้า ศาลาน้อยหน้าทางลงไปบ้านแม่กลางหลวง นาวก็ฮอดแต่รู้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม้องของดอยอินทนนท์ ความเย็นนำเนื้อนำตัวเริ่มปรับสมดุลได้ นาวก็เลยขับไปต่อจนฮอดทางเข้าอุทยานด่านตรวจแรก
ตอนนี้อยู่จุดพักรถแต่ว่าก็คือดี ดี แต่ฝนตกอ่ะ หนาว
หลังจากจอดพักอยู่จุดพักรถแล้ว ขับต่อมาอีกก็พ้อด่านตรวจที่สองที่เราต้องซื้อบัตรเข้าอุทยาน
มันต้องไปยังไงคะมันแบบทางไปเที่ยวอะค่ะ
อ่า
หนูยังไม่รู้เลยไม่เคยมา
มันก็ไปเรื่อยๆมันจะ ชันขึ้นเรื่อยๆเนาะ มัน จะโค้งหน่อยก็ค่อยๆขับไปนะคะ ทางมันจะชันแล้วก็โค้ง
ค่ะ
แล้วก็ไประยะมองเห็นตอนนี้หมอกลงน่าจะประมาณ30-50 เมตร ระยะมองเห็นนะค่อยๆขับขึ้นไป
หมอกหนาที่นำมาหลังจากฝนตกแล้วปิดทางไปเบิด เฮ็ดให้แนมบ่เห็นวิวข้างทางกับอากาศที่เริ่มเปลี่ยนไปนำความสูงของเขา
มันหนาวแฮง ต้องหมอบขับแล้วตอนเนี้ย แล้วมันแนมบ่เห็นทางนะ
ปกติช่วงนี้เขาจะมาเที่ยวกันเยอะแต่ว่า
อ๋อ
ฟ้ามันจะเปิด แต่มันเป็นแบบนี้ฮะไม่รู้ว่า เลยเป็นพายุเข้าอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
อ๋อ
ครับ
เป็นมากี่วันแล้วคะ
2 วันแล้วฮะ
อ๋อ
มีทั้งฝนทั้งลมทั้งหมอกอย่างนี้เต็มไปเลยครับ
หมอกที่มาหลายจนปิดทางไปเบิด เฮ็ดให้นาวต้องเข้ามาจอดอยู่หม้องลานหม้องหนึ่งในอุทยาน แต่หม้องนี้ก็คือหม้องท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่คนส่ากันว่าเป็นหม้องเบิ่งวิวที่งามแรงของดอยอินทนนท์ แต่ในสถานการณ์ที่นาวพ้อถูกหมอกปิดบังไปทั่วเบิดจนแนมบ่เห็นหยัง ในเวลานี้บ่มีนักท่องเที่ยว แต่ก็ดีที่มีเจ้าหน้าที่แล้วก็คนดูแลหม้องนี้ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นอยู่ ได้ยินแต่เสียงขุดดินทางนั้นทางนี้ นาวก็เลยย่างขึ้นไปกราบพระพอให้ได้เป็นสิริมงคลในการเดินทางเทื่อนี้ ซามฟ้าสิเปิด เวลาก็ใกล้เที่ยงแล้ว นาวก็เลยตัดสินใจซื้อของกินอยู่ศูนย์อาหาร เติมแบตให้เจ้าของ แล้วก็พอได้เติมแบตให้กล้องไปนำ พอไคแหน่เทิงร่างกายแล้วก็อากาศ เลยขึ้นไปต่อในจุดหมายต่อไปก็คือกิ่วแม่ปาน
ถามหน่อยได้ไหมคะถ้าต้องไปกิ่วแม่ปานต้องไปยังไงคะ
เนี่ยค่ะ เดินตรงขึ้นไปข้างบนตรงที่รถสีขาวนะคะ ที่เปิดประตูอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ถัดไปจะมีกรวยตั้งอยู่
ค่ะ
แล้วก็ทางเข้าจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
อ๋อจะเป็นทางเดินไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็คือเดินตรงขึ้นไปทางนี้ก็จะมีป้ายกิ่วแม่ปานใหญ่ๆซ้ายมือแล้วก็เข้าไปได้เลย
ใช้เวลาเดินกี่ชั่วโมงคะลุง
อ๋อแล้วแต่การเดินของเรา ถ้าเราเดินเร็วก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง
อ๋อค่ะ
ก็ออกมาแล้วถ้าเราได้วงกลมก็ออกมาทางนี้
อ๋อ
ถ้าเราไม่ไปไม่เข้ารอบก็ถึงจุดที่ 8จุดที่สูงสุดนะครับมันก็จะลงกลับทางเดินก็ได้นะแล้วแต่ครับผมถ้าเราวนรอบก็ได้ครับผม
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
ครับผม
กิ่วแม่ปานเป็นเส้นทางย่างศึกษาธรรมชาติระยะสั้น ขาไปประมาณกิโลกว่ากว่าแล้วก็ขากลับอีก2กิโลกว่ากว่า แต่ก็เป็นทางขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพของเขา แต่บรรยากาศในนี้ดีแรง เย็นมีแรงมีเทิงน้ำตกน้อยน้อย แล้วก็เสียงนกอยู่ตลอดเส้นทาง ลุงที่เป็นไกด์พาย่างก็ย่างไวไวไปแบบคล่องตัว แล้วก็มีจังหวะท่าเราแหน่ ฮอดหม้องน่าสนใจก็สิเว้าสู่เราฟังนำ แต่ถ้าเราสิขอหยุดถ่ายรูปหม้องใดก็บอกเพิ่นได้คือกัน หรือว่าสิหยุดเซามีแรงก่อนก็ได้
ขำเล่าไปไหนเนี่ย <laughs> ม่วงเล่า
ผ่านไปบ่พอคราว หลังออกมาจากในป่าเราก็มาอยู่ทางเทิงของเขา ได้แต่จินตนาการว่าวิวที่เราแนมลงไปทางล่างคือสิงามแรง ญ้อนว่าตอนนี้หมอกก็ยังลอยอ่องล่องเต็มไปเบิด ได้แต่แนมเห็นทางในระยะไกลไกล พอฮอดจุดหมายของเราแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาในเส้นทางเดียวกัน ซุคนก็พากันเบิ่งแล้วก็สะออนความงามอีกแบบของวิวกิ่วแม่ปานที่บ่ได้ตรงตามที่คิดไว้ แต่จั่งใดก็เฮ็ดให้นาวได้มีแรงใจกับสิ่งที่พ้ออยู่ทางหน้าคือเก่า ถือว่าเป็นเทื่อแรกที่ได้มาหม้องนี้ ได้มาฮอดญ้อนโตเจ้าของก็ดีพอแรงแล้ว ถึงว่าสิมาแบบย้านย้านแล้วก็ลำบากแหน่ คิดแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากพาคนทางหลังมานำแบบสำบายสำบายบ่ให้เพิ่นได้ยากคือเราในมื้อนี้ เก็บเอาความมีแรงใจเจ้าของแล้วนาวก็ให้ลุงพาย่างเมือในเส้นทางใหม่ ทั้งที่ลุงบอกว่าถ้าเราเมือทางเก่าสิง่ายแล้วก็ฮอดไวกว่า แต่นาวเลือกสิไปต่อทางหน้า ถึงว่าจุดหมายสิอยู่หม้องเดียวกัน แต่ระหว่างทางบ่ได้คือกันแน่นอน ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆก็มาฮอดทางมา ทางหน้ากิ่วแม่ปานฟ้าเปิดแดดออกบ่คือตอนมาฮอดเทื่อแรก เฮ็ดให้นาวเหลือใจแหน่อยู่ พออยากย่างเข้าไปใหม่ แต่ก็ต้องไปทางหน้าต่อ เป้าหมายสุดท้ายของมื้อนี้ก็คือยอดดอยอินทนนท์ จุดสูงสุดแดนสยามที่มีหมุดหลักฐานตั้งไว้ 2,565 เมตรจากระดับน้ำทะเล เพิ่นเขียนไว้ว่าเป็นสุดทางยอดดอยแล้วก็เป็นต้นทางจิตสำนึกในหม้องเดียวกัน เฮ็ดให้นาวได้คิดทบทวนการมาเลาะของเจ้าของไปนำว่าอิหยังคือสิ่งที่เราอยากพ้ออีหลีก่อนสิออกไปต่อ
ปัญหาก็คือบ่ได้จองที่พักไว้ แล้วก็กางเต็นท์ก็บ่ได้ เพราะว่าเขาเจ้าบอกว่าฝนตกทุกคืน แล้วทีนี้ก็ต้องหาบ้านอยู่ แต่ว่าบ้านก็ราคาสูง
นาวก็ได้ต่อราคานำเจ้าของที่พักเพิ่น ไคแหน่ที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยว แล้วเพิ่นก็เห็นว่าเรามาผู้เดียว ก็เลยได้ที่พักอยู่ดอยชัวย่า เป็นหม้องพักที่มีวิวงามคักอีกหม้องหนึ่งของดอยอินทนนท์ ก่อนหน้านี้เอื้อยนักท่องเที่ยวที่พ้อกันอยู่กิ่วแม่ปานเพิ่นก็แนะนำมา บรรยากาศยามเช้านาวก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ว่าสิไปไสต่อก่อนกลับตัวเมืองเอารถไปคืนเขาเจ้า ก็ได้เสิร์ชพ้อโครงการหลวงดอยอินทนนท์ เขาเจ้าบอกว่าเป็นหม้องวิจัยไม้ดอกไม้ประดับหลายหลายอย่าง และเป็นหม้องท่องเที่ยวของสายมักกกไม้ มีเทิงหม้องถ่ายรูปงามงามแล้วก็ดอกไม้เมืองหนาวเต็มไปเบิด พอได้เข้าไปย่างเบิ่งก็เฮ็ดให้ใจนักเดินทางจั่งเราได้เบิกบานไปนำ ก่อนสิเก็บเอาความประทับใจเมือบ้าน แล้วก็เก็บความทรงจำดีดีในการเดินทางมาดอยอินทนนท์เทื่อนี้ สะออนคักดอยอินทนนท์